ที่เส้นชัย แล้วไปสร้างตำนานอันดับที่หนึ่งให้ได้นะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready
Okay, riders. Riders ready. Watch the gate.
ไปขึ้นมาครับสามขวบก็นิ่งได้เล่งขึ้นมาครับในสนามแล้วโอ้มีลงไปครับโอ้โห อาการมันเป็นยังไงล้อมันเป็นยังไงโอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋า แม่ฮะ ไปต่อครับขึ้นมาครับในสนามครับก็สับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับไหลขึ้นไปเลย น้องแอลมอนครับเร่งไปหน่อยยาดาครับน้องนายน้องเบบน้องนิดา น้องดิสนีย์ ขึ้นมาครับอันดับที่หนึ่งครับแม่ฉีกหนีไปไกลแล้ว อันดับสองสามครับทิ้งกันห่างอยู่ฮะโอ้โหแล้วตอนนี้อันดับที่หนึ่งครับแม่ทีมลูกสาว
นายเล่นหน่อยนาย
สับขึ้นมาครับเป็นน้องนิดาวิ่งตามขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
ขึ้นมาเร็ว
มาตามมานะครับน้องนายครับอันดับที่สามและอันดับที่หนึ่งครับเข้าเส้นชัยเป็นน้องลิดาครับโอ้โหรอบนี้ดิสนีย์ตามมาเป็นอันดับที่สองนะครับ น้องนาย